สรุปผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิตประจำเดือนมีนาคม 2568 ห้องสมุดประชาชนพระอาจารย์ศรีมหาวีโรอำเภอวาปีปทุม จำนวนสมาชิกห้องสมุด สมาชิกใหม่ 45 คน รวมสมาชิกทั้งหมด 4,487 คน บริการยืมคืนโดยใช้โปรแกรมระบบเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ LRLS จำนวน 26 คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ในห้องสมุดจำนวน 4 ครั้งทั้งหมด 32 คน กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน ทั้งหมด 30 แห่ง ผู้รับบริการ 1,172 คน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ ณ โรงเรียนบ้านโคกสีทองหลาง ตำบลโคกสีทองหลาง อำเภอวาปีปทุม จำนวนผู้ร่วมกิจกรรม 48 คน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด จำนวนผู้ร่วมกิจกรรม 75 คน กิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน การหมุนเวียนสื่อ 34 ครั้ง โครงการห้องสมุดกับการเปลี่ยนแปลงในชุมชน ห้องสมุดเติมฝัน ณ บ้านงัวเจริญหมู่ที่ 28 ตำบลหนองแสง อำเภอวาปีปทุม จัดกิจกรรมพาน้องอ่านหนังสือ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้พวงกุญแจปักผ้า งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย วันที่ 5 มีนาคมบรรณารักษ์เข้าร่วมประชุมประจำเดือนมีนาคม 2568 ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดมหาสารคาม วันที่ 10 มีนาคมบรรณารักษ์ร่วมกิจกรรม 5 สทำความสะอาดปรับภูมิทัศน์บริเวณภายในและภายนอกห้องสมุด วันที่ 12 มีนาคมบรรณารักษ์ต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากสกรระดับอำเภอพลับพลาชัย จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ 11 ถึง 13 มีนาคมบรรณารักษ์ร่วมโครงการลดการเผาลดฝุ่นใส่ใจสิ่งแวดล้อม วันที่ 15 มีนาคมบรรณารักษ์เป็นวิทยากรหัวข้อเทคโนโลยีทางการศึกษา โครงการผู้เข้ารับการประเมินเทียบระดับการศึกษาครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2567 วันที่ 17 และ 18 มีนาคมบรรณารักษ์ร่วมโครงการฝึกอบรมส่งเสริมสุขภาพในชุมชนอารมณ์ดีชีวีมีสุข วันที่ 19 มีนาคมบรรณารักษ์ร่วมต้อนรับและแสดงความยินดีกับผอ.วิไลวรรณอ่อนละมุนเนื่องในโอกาสได้รับการบรรจุแต่งตั้งตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกุดรัง วันที่ 20 มีนาคมบรรณารักษ์ร่วมประชุมติดตามการขับเคลื่อนงานการเรียนรู้ตลอดชีวิตไตรมาส 2 ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดมหาสารคาม 25 มีนาคม โครงการพระราชดำริและกิจการพิเศษสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 7 ได้ทำการตรวจสอบต้นไม้ทรงปลูกและต้นไม้มงคลพระราชทานต้นพฤกษ์ณห้องสมุดประชาชนอำเภอวาปีปทุม วันที่ 27-28 มีนาคมบรรณารักษ์เข้าร่วมโครงการพัฒนาครูด้านวิทยาศาสตร์การใช้ AI ในการจัดการเรียนรู้ณศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมเพื่อการศึกษาร้อยเอ็ด วันที่ 28 มีนาคมบรรณารักษ์เข้ารับการประเมินผลการปฏิบัติงานพนักงานจ้างเหมาบริการตำแหน่งบรรณารักษ์ครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2568 31 มีนาคมบรรณารักษ์เข้าร่วมกิจกรรมโครงการจิตอาสาบริจาคโลหิตณสกรประจำจังหวัดมหาสารคาม
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย